สวัสดีครับผม สวัสดีเหมือนเดิมเช่นเคยครับ นี่ สวัสดีวันนี้บ่ายๆ นะครับ ก็ถล่มลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมาแล้วครับผม นี่นะครับ ถล่มลงมาอีกแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการเคาะจอเคาะใจแชร์ไลค์นะครับพี่น้อง นี่ พ่อควาญบุญเมืองขอขอบคุณนะครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะครับ ให้กำลังใจชาวช้างนะครับ นะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็มาตอนเที่ยงนะครับ วันนี้มารอบบ่ายหน่อยๆ นะครับผม นะครับ โอ้ย ลูกสาวหล้าข่อยอยู่ไสเนาะ ลูกสาวหล้าข่อย ลูกสาวหล้าไปรับแขกนะครับ ยังไม่เห็นกลับมาเลยนี่ สงสัยจะได้แขกชั่วโมงนะครับ ไปตากฝนอยู่ที่ไหนเนาะ ลูกสาวหล้า พ่อใหญ่เชียงเมี่ยงนะครับ สงสัยจะได้แขกชั่วโมงนะครับผม มานั่งคอยลูกสาวหล้าอยู่ เมื่อกี้ฟ้าก็แรงแรงนะครับ ฟ้านี่อย่างแรงเลยนะครับผม นะครับ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำก็ไหลนะครับผม นี่พี่น้องนะครับผม ชีวิตชาวช้างนะครับ ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องไปนะครับ ขอให้มีแขกมาเยือนเรานะครับ ฝนตกฟ้าร้องเราก็ไปนะครับ แขกจะขี่ได้ไหมนะครับ จะตากฝนกับควาญช้างไหมก็ไปด้วยกันนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ย ลูกสาวหล้าอยู่ไสเนาะ ลูกสาวหล้า ลงน้ำได้หรือเปล่าเนาะ ลูกสาวหล้า เมื่อเช้าก็เห็นเขาเอาไดไปสูบน้ำออกจากสระนะครับ เพราะว่าในสระนั้นก็น้ำมันเยอะนะครับ มันท่วม มันท่วมถึงหลังช้างเลยนะครับผม ช้างก็ถ้าน้ำถึงหลังแล้วก็อยากจะเอนตัวลงนะครับ ช้างนี่นะครับ ก็อยากจะเอนตัวลงอีกนะครับ ก็กลัวมันเปียกแขกเปียกอะไรเนาะ โทรศัพท์ของเขาเป็นหมื่นเนาะ นะครับ เมื่อเช้าก็เจ้านายก็ไปเอาไดร์ดูดออกนะครับผม แต่ก็ยังไม่หมดละครับผมนะครับ นี่ก็น้ำก็เพิ่มมาอีกแล้วนะครับผม เมื่อเช้าไปดูก็ยังลงไม่ได้นะครับ เที่ยวแรกของพ่อควาญเนาะนะครับ พอรอบบ่ายๆ มานี่ก็น้ำเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับผม นะครับ ไดโว่ก็ต้องทำงานหนักนะครับคราวนี้นะครับ ขอแรงใจแรงกำลังใจนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ โอ้ย รอลูกสาวก่อนนะครับผม